สวัสดีค่ะ วันนี้นกมีผ้าพันคอถักง่ายลายสวยมาสอนถักกันนะคะสำหรับผ้าพันคอผืนนี้นกใช้ไหมนาโนซอฟในการถัก ถักไม่ยากเป็นการถักต่อดอกหรือถักสลับสีกันนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนอุดหนุนสินค้ากับทางร้าน นกมีมาจัดโปรโมชั่นในแอปสีเขียวยังไงลองไปติดตามกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไหมนาโนซอฟขนาดหนึ่งร้อยกรัม ใช้สีละประมาณม้วนครึ่ง โครเชต์สองหัวนกใช้ ห้าทับศูนย์ ในการถัก ก่อนที่เราจะเริ่มถักนกขออธิบาย pattern ก่อนนะคะ เราจะถักเป็นตั้งแต่สามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ขึ้นไปนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่แถวตรงนี้นะ จะเป็นแถวที่หนึ่งถักโซ่ขึ้นสามตรงนี้จะเป็นโซ่สามบวกอีกสามเป็นหก แถวที่หนึ่งดูจากตามที่นกชี้เลยนะคะ แถวที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นแถวที่สอง แถวที่สองเวลาเราขึ้นแถวใหม่เราก็จะถักโซ่ยาวไปเลยนะคะหก อันนี้จะเป็นแถวที่สอง แถวที่สาม ขึ้นแถวที่สี่ แล้วก็แถวที่ห้า ถักขยายแบบนี้ให้ได้ตามความกว้างที่เราต้องการนะคะ เราผ้าพันคอมันจะมีอยู่สองซีก อันนี้คือซีกแรก เดี๋ยวเราจะถักอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะถักทีละข้างตรงไปก่อน แล้วก็มาเพิ่มอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นแพทเทิร์น ก่อนอื่นนะคะ แถวแรกเราจะเริ่มถักโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นย้อนกลับมาถัก F ในหลักที่สาม สอง หนึ่ง อันนี้ก็จะได้แถวที่หนึ่ง พอขึ้นแถวที่สอง โซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วพลิกกลับ ย้อนกลับมาถักในหลัก ถัก F ในหลักที่สาม สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นถักเลื่อนห่วง มันจะมีด้านข้างตรงนี้ ถักเลื่อนห่วง แล้วถักโซ่ขึ้นสาม ถัก F ลงไปด้านข้างตรงนี้สามหลัก เราก็จะได้แถวที่สอง แถวที่สองมันก็จะได้อยู่สองช่วงลาย ขึ้นแถวที่สาม โซ่หก พลิกกลับ ย้อนกลับมาถัก F ในหลักที่สาม สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นถักเลื่อนห่วงด้านข้างตรงนี้ ถักโซ่สาม ถัก F ไปสามหลัก ถักเลื่อนห่วง ติดกับด้านข้างตรงนี้นะคะ โซ่สาม ถัก F ไปสามหลัก ในแถวที่สามเราก็จะได้อยู่สามช่วงลาย ขึ้นแถวที่สี่โซ่หก พลิกกลับ ถัก F ในหลักที่สาม สอง หนึ่ง ถักเลื่อนห่วง ถักโซ่ขึ้นสาม ถัก F สามหลัก ถักเลื่อนห่วงด้านข้าง โซ่สาม F ในช่วงถัดไปสามหลัก แล้วก็ถักเลื่อนห่วงในช่วงสุดท้ายนะคะ เอามือสอดไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ โซ่สาม แล้วก็ถักสาม F ในแถวที่สี่เราก็จะได้อยู่สี่ช่วงลาย จากนั้นแถวที่ห้าถักในรูปแบบเดียวกัน โซ่หก พลิกกลับ ย้อนกลับมาถัก F ในหลักที่สาม สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ เอามือสอดไว้หลักสุดท้ายด้านข้างแบบนี้ ถักเลื่อนห่วง โซ่สาม ถัก F ไปสามหลัก แล้วก็ถักเลื่อนห่วงในช่วงถัดไป โซ่สาม F สาม ถักเลื่อนห่วง โซ่ขึ้นสาม F สาม แล้วก็ช่วงลายสุดท้าย ถักเลื่อนห่วง แล้วก็ถักโซ่สาม สาม F ในแถวที่ห้ามันก็จะมีอยู่ห้าช่วงลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเราอยากได้ไซส์ใหญ่เราก็สามารถเพิ่มแถวไปได้นะคะ อันนี้ห้าแถวมันจะได้ความกว้างอยู่ประมาณสี่นิ้ว เดี๋ยวมันจะเราถักทีละข้างนะคะ ทีละข้างทีละซีก จากสี่นิ้วก็จะเป็นแปดนิ้ว อันนี้คือความกว้างของผ้าพันคอ เราจะถักสลับสีกันนะคะ ต่อไปเราจะถักสลับสีนกจะตัด เป็นท่อนๆนะคะ จะถักสีละห้าแถว ก่อนที่เราจะต่อไหมมันจะมีอยู่สองห่วงแบบนี้ ให้เราเกี่ยวอีกสีหนึ่งขึ้นมา เอาปลายไหมมัดกันสักหนึ่งรอบ จากนั้นตรงช่วงด้านข้างตรงนี้นะคะ เวลาเราขึ้นแถวใหม่เราก็จะถักโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วพลิกกลับ แล้วก็ถักในรูปแบบเดิมนะคะ ย้อนกลับมาถักในหลักที่สาม สอง หนึ่งเหมือนเดิม จากนั้นถักเก็บปลายไหมไปด้วยตรงนี้นะคะ ตั้งแต่แถวที่หกไป ตรงนี้มันก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะให้มันมีห้าหลักนะคะ อ่ะ ห้าช่วงลายนะคะ ถักเลื่อนห่วง จบแถวตรงนี้ด้านข้างเหมือนเดิม แล้วถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม ตรงนี้มันจะไม่ไม่ยื่นออกไปแล้วนะคะ โซ่สามแล้วพลิกกลับ มาถักเลื่อนห่วงตรงนี้ ถักโซ่สาม แล้วก็ถัก สาม เอฟ เหมือนเดิมนะคะ แถวที่สองยังคงจะมีอยู่ห้าช่วงลายเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอขึ้นแถวใหม่ตรงช่วงด้านข้างที่มีปลายที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราก็ถักโซ่หก แล้วพลิกกลับ ย้อนกลับมาถักในหลักที่ สาม สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ พอเราถักมาจนสุด ตรงนี้เราก็จะถักโซ่ ตอนจบเราจะถักโซ่สามแล้วพลิกกลับ แล้วมาถักเลื่อนห่วง ตรงช่วงสุดท้ายด้านข้าง แล้วก็ถักโซ่สาม แล้วก็ถัก เอฟ สาม ถักในรูปแบบเดิมจนสุดนะคะ เราจะถักสลับสีกัน ของนกจะถักมาทั้งหมด สิบแปด ช่วงลายนับแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นมาเรื่อยๆ หรือว่าให้ได้ตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการ ตรงนี้จะเป็นที่ สิบแปด นะคะ แล้วก็จะถักปิดตรงนี้เป็น สิบเก้า ช่วงลายที่ สิบเก้า ถักโซ่สาม จากนั้นถัก สาม เอฟ เหมือนเดิม วิธีการถักถักเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ สีเขียวขี้ม้านี้จะเป็น สุดท้ายถักปิดตรงมุมนะคะ ตรงนี้จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ แล้วก็อันที่ห้า จากนั้นพลิกกลับ ถักโซ่สาม แล้วมาถักเลื่อนห่วงตรงนี้นะคะ แถวที่สองจะมีอยู่สี่ช่วงลาย หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่สาม แล้วก็ถักเลื่อนห่วง ถักโซ่ขึ้นสาม ถัก สาม เอฟ ในแถวที่สองจะมีอยู่สี่ช่วงลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นถักโซ่สาม แล้วพลิกกลับถักเลื่อนห่วง ถักโซ่สาม แถวที่สามจะมีอยู่ สามช่วงลายนะคะ จากนั้นถักเลื่อนห่วง ก่อนจะขึ้นแถวที่สี่ถักโซ่สาม แล้วพลิกกลับ มาถักเลื่อนห่วงตรงด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นสาม แล้วก็ถัก สาม เอฟ เหมือนเดิม ในแถวที่สี่ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองช่วงลาย ถักเลื่อนห่วงด้านข้าง มีอยู่สองนะคะ จากนั้นถักโซ่สาม แล้วพลิกกลับแถวสุดท้ายแถวที่ห้า โซ่สาม แล้วก็ถัก สาม เอฟ ถักเลื่อนห่วงจบแถว แล้วก็ล็อก ตัดเก็บซ่อนปลายไหมเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้มุมเหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้น ตรงนี้นะคะ มันก็จะเหมือนแบบเดียวกัน ต่อไปเราจะต่อถักต่ออีกข้างอีกซีกหนึ่งนะคะ เริ่มต่อไหมตรงมุม เอาปลายไหมมัดกันสักหนึ่งรอบ ถักโซ่หก ย้อนกลับมาถัก F ในหลักที่สาม สอง หนึ่ง จากนั้นตรงนี้นะคะ หมุนพลิกกลับแบบนี้ แล้วเอามาเชื่อมกับมันจะมีอันนี้แถวที่หนึ่ง แถวที่สองแบบนี้นะคะ เอามือสอดแบบนี้นะคะ ถอดหัวเข็มออกแบบนี้แล้วก็เอามาระหว่างแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเกี่ยวห่วงลอด ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วไปในช่วงถัดไปนะคะ ช่วงที่หนึ่ง อ่า แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง เกี่ยวห่วงลอดตรงระหว่างแถวที่สอง ถักโซ่สาม ถัก F ลงตรง ตรงนี้นะคะ สามหลัก ถักเลื่อนห่วง โซ่สาม F สาม อันนี้ก็จะเหมือนกับช่วงแรกที่เราถักมานะคะ ในแถวที่สอง ด้านนี้ก็จะมีอยู่สอง สองช่วงลาย ต่อไปแถวที่สาม โซ่หก ย้อนกลับมาถักในหลักที่สาม สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ แล้วพลิกกลับมาถักเลื่อนห่วง ถักโซ่สาม แล้วก็ถักตามลายเดิม อันนี้นะคะ แล้วก็มาถักเลื่อนห่วงติดกับช่วงลายถัดไปแถวถัดไป ในแถวที่สามก็จะมีอยู่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ แถวที่สาม พอจะขึ้นแถวที่สี่ก็ถักโซ่สาม แล้วก็ถักเลื่อนห่วงในแถวถัดไปตรงนี้นะคะ ถักติด แล้วก็ถักโซ่สาม พลิกกลับ ในแถวที่สี่ ก็จะมีอยู่สี่ช่วงลาย นี่จะเป็นแถวที่สี่ แถวที่ห้า ถักโซ่หก แล้วก็ถัก สาม เอฟ นะคะ พลิกกลับ ในแถวที่ห้าก็จะมีอยู่ห้าช่วงลาย อันนี้จะเป็นแถวที่ห้ามันก็จะมาจบตรงนี้พอดีนะคะ ต่อไปเราจะถักสลับสีกันเหมือนเดิมนะคะ หลังจากตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนสีตรงนี้หลักสุดท้ายที่หัวเข็มลงไป แล้วก็เกี่ยวอีกสีหนึ่งขึ้นมา ปลายไหมมัดกัน สักหนึ่งรอบ จากนั้น ถักโซ่สาม ถักเลื่อนห่วงในช่วง แรกนะคะ แถวแรก โซ่สาม แล้วพลิกกลับ ถักตามลายเดิม ถักเลื่อนห่วง ในแถวแรกมันจะจบตรงนี้นะคะ ด้านข้างเราจะถักตรง จากนั้นถักโซ่สาม ก่อนจะขึ้นแถวที่สองนะคะ ถักโซ่สามแล้วพลิกกลับ จากนั้นก็ถักโซ่สามเดี๋ยวนะคะ ถักโซ่ให้มันตึงๆหน่อยนะคะ ด้านข้าง โซ่สามแล้วถักตามลายเดิม ในแถวที่หนึ่ง มันจะมีอยู่ห้าช่วงลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่สองก็จะมีห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมาถักเลื่อนห่วงตรงช่วงสีเขียวขี้ม้าอ่อน ก่อนจะขึ้นแถวถัดไปโซ่สาม ถักเลื่อนห่วงในช่วงถัดไป แล้วก็ถักโซ่สาม แล้วพลิกกลับ แล้วก็ถักตามลายเดิมเหมือนเดิมนะคะ เราก็ถักสลับสีกันตามลายเดิมนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็พอมาจนถึงสุดท้ายเราก็มาถักปิดตรงมุมให้แบบเดียวกันกับตอนที่เราเริ่มต้นตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย หลังจากที่เราตัดเก็บซ่อนปลายไหมเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขนาดของผ้าพันคอกว้างเจ็ดนิ้ว ยาวหกสิบสี่นิ้วนะคะ หลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ